ครับก็สวัสดีนะครับผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาเอาปลานะครับ ปลาแฟนซีหางคอกนะครับ ก็ไม่เชิงว่าหางคอกกลางๆนี่เลยครับ เอามาเลี้ยงตรงนี้นะครับ ทำไมถึงเอามาเลี้ยงตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับ เราไม่ ได้เปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็คุณภาพน้ำดีนะครับ และวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำน้ำนะครับสำหรับน้ำที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ครับ เป็นไม่ใสนะขุ่นนะครับ นี่เป็นน้ำเขื่อนนะครับเป็นน้ำเขื่อนแบบเขื่อนที่ ผมไปตกปลาก็คือตอนเช้าไปตักมานะครับ ความใส่น้ำไปประมาณ100 ลิตรนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือโซนนี้นะครับผมจะใช้น้ำตัวนี้ทั้งหมดเลยที่เลี้ยงมายกเว้นตอนที่เพาะทำคลิปนะครับ แต่หลังจากนั้นที่เติมลงไปก็คือเป็นน้ำเขื่อนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันสภาพ บ่อมันได้นะครับน้ำไม่เน่าเสียนะครับไม่เคยเปลี่ยนน้ำสักทีนะครับบ่อนี้นะครับ จนปลาโตได้จับแล้วนะครับจากวันที่เพาะเลยนะครับน่าจะ เกือบ4 เดือนแล้วนะครับสำหรับบ่อนี้ไม่เคยได้เปลี่ยนน้ำนะครับ มีแต่เติมนะครับเวลามันแห้งลงไปนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นบ่อที่ว่าคัดทิ้งนะครับ ก็สภาพน้ำเนี่ยมันโอเคเลยนะครับ น้ำนี่ใสนะครับ น้ำใสมากนะครับ น้ำใสนะครับแล้วก็เย็น นะครับแล้วก็ดูพืชน้ำนะครับพืชน้ำขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่า มันเหมาะสมมากนะครับทั้ง น้ำไม่เน่านะครับแล้วก็แสงที่กำลังพอดีนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้นี่โอเคนะครับผมก็จะมาจัดแบบนี้นะครับ โดยจะเอาปลาแฟนซีนะครับ เพราะว่า เอาไว้ที่นู่นนะครับขี้เกียจเปลี่ยนน้ำนะครับ แฟนซีนะครับได้เปลี่ยนน้ำบ่อยกว่าปลาป่านะครับไม่งั้นจะป่วย เดี๋ยวเราไปเก็บใบหูกวางนะครับ มาใส่สักหน่อย นี่ครับต้นหูกวางนะครับ เราเก็บไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ จริงๆที่บ้านก็มีนะครับ นี่ครับ เลี้ยงแบบนี้เลยนะครับทำง่ายๆนะครับ ยิ่งทำยากก็ยิ่งมีปัญหานะครับสำหรับปลากัดเนี่ย ยิ่งใส่ใจก็ยิ่ง <laughs> ไม่รอดนะครับผมเปลี่ยนน้ำบ่อยมากนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็ เหมือนน้ำจะเสียนะครับ มันไม่โดนหมอกโดนแสงนะครับที่นู่นนะครับ ไม่เหมือนปลากัดป่าปลากัดป่ามันทนนะครับเนี่ย แล้วก็จะใส่พืชน้ำนะครับ ก็เป็น ทำคลิปง่ายๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ นี่ครับพืชน้ำก็จะเอาจากบ่อนี้แหละ นี่สวยมากนะครับเพื่อนๆสวยมากครับเนี่ยสภาพอย่างนี้นะครับ ใส่พืชน้ำนะครับ เอามาใส่เยอะๆหน่อยนะครับ ครับนี่ครับ แล้วเอามาใหม่ๆนะครับน้ำมันจะขุ่นแดงๆนะครับรอประมาณ 2-3 วันนะครับ เอาปลาลงไปเลี้ยงเสร็จนะครับมันจะใสนะครับมันจะตกตะกอนลงไปนะครับเพราะว่าน้ำเขื่อนมันเป็นคลื่นนะครับแล้วมันเหมือนเขย่าอยู่เรื่อยๆนะครับ น้ำจะออกแดงนะครับ นอกจากจะลึกๆนะครับก็คือลงไปลึกนะครับน้ำจะออกเขียวนะครับถ้าออกไปลึกๆนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับน้ำส่วนนี้เนี่ยเอามาเลี้ยงโดยไม่ต้องพักเลยนะผมจะปล่อยปลาเลยนะ ช่วงนี้อากาศหนาวมากนะครับแล้วก็ คลิปช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้เห็นปลานะครับ งั้นช่องเรามันจะบินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเวลานู่นแหละเวลามันเซตตัวนะครับ หลังจากที่เซตตัวสำหรับน้ำคลองน้ำอะไรที่แบบ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับ ผมแนะนำให้เป็นแบบ คลองถ้าเป็นคลองนะครับเป็นคลองแบบเปิดนะครับ คลองแบบเปิดยังไงนะครับก็คือมันถ่ายเทนะครับ มันเชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือว่าอะไรที่แบบน้ำมันไม่เสียนะครับ ไม่ใช่น้ำคลองแบบดำๆน้ำ จาก ครัวเรือนที่มันไหลลงมานะครับอันนั้นไม่เหมาะสมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามันโตเร็วแน่นอนนะครับถ้าบ่ออย่างนี้นะครับ ให้อาหารนะครับ ถึงนะครับ สำคัญเลยเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็บ่อพวกนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับอาจจะมีโปรมาแบ่งนะครับ เนาะเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ